ครับสวัสดีครับ สวัสดีผู้ใช้รถ HONDA ทุกท่านนะครับ เป็นรถ HONDA ในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับในส่วนประกอบของคอรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ของตระกูล HONDA นะครับ เมื่อเวลาเราขับขี่นะครับ คอที่เราหันซ้ายหันขวานะครับ เกิดอาการดื้อดัดแข็งนะครับ ในส่วนของรถ HONDA นะครับ คอรถของ HONDA ทุกรุ่นนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มีปัญหานะครับในการขับขี่นะครับ ไม่ได้เกิดจากการที่เราไปล้มหรือไปชนนะครับ เนื่องจากลูกปืนคอครับเป็นสนิมนะครับ ในส่วนของลูกปืนคอนะครับ ที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนครับ คอของรถนะครับ เบอร์ 4 นะครับ แล้วก็เบอร์ 8 นี่นะครับ จะอยู่ในกระบอกแกนตัวนี้นะครับ ในส่วนของ HONDA นะครับ เบอร์ 4 แล้วก็เบอร์ 8 นี่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนจะต้องใช้เม็ดลูกปืนเรียงเอานะครับ ครับ ทั้งเล็กและก็ใหญ่นะครับ ตอนนี้ระบบ HONDA รุ่นใหม่ครับ เขามีการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ เป็นพวงนะครับ เป็นพลาสติกแล้วก็ลูกปืนนะครับ ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ เบอร์ 4 นะครับ เบอร์ 4 รหัส 53210-K93 นะครับ -T01 นะครับ ชุดเม็ดลูกปืนตัวบนนะครับ ต่อไปมาดูตัวล่างนะครับ เบอร์ 8 นะครับ เบอร์ 8 ก็จะเป็น 53215-K93 นะครับ T01 นะครับ ชุดเม็ดลูกปืนตัวล่างนะครับ ลูกปืนชุดตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ เป็นพวงนะครับ ใช้กับรถรุ่นเก่าได้นะครับ นี่ครับ พวงรหัสนี้นะครับ รุ่นใหม่นะครับ 53210-K93-T01 นะครับ เป็นพวงเล็กแบบนี้นะครับ จะมีลูกปืนกับพลาสติกนะครับ เป็นแผ่นยางนะครับ ที่เขามาพร้อมกันนะครับไอตัวนี้เป็นตัวบนนะครับ ส่วนตัวล่างนะครับ ตัวล่างเป็นตัวนี้นะครับ 53215-K93-T01 นะครับ เป็นพวงใหญ่แบบนี้นะครับ พวงล่างนะครับ พวงบนกับพวงล่างนะครับ รถรุ่นเมื่อก่อนนะครับ รุ่นเก่าๆนะครับ รุ่นแรกๆรุ่นต่อๆมานะครับ จะไม่มีแผ่นพลาสติกแบบนี้นะครับ แผ่นพลาสติกครอบมาไหมครับเขาจะมีแต่ลูกปืนเรียงแบบนี้นะอย่างเดียวนะครับ รุ่นใหม่เขาไม่ให้เรียงนะครับ เขามาเป็นแบบนี้นะครับ เวลาการใช้งานทำงานครับ มันก็จะได้เร็วขึ้นนะครับ เขาก็เลยพัฒนาเป็นแบบนี้นะครับ มาเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ครับทั้งรถเวฟ 110i รถรุ่นเก่ารุ่น automatic นะครับของ HONDA นะครับ ใช้ทดแทนกันได้นะครับ รหัสนี้นะครับไปครับไปประกอบเครื่องกันครับ